สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนวิธีการตั้งค่าการชำระเงินโดยใช้บัตรเครดิต โดยใช้ระบบของตัว Omise หรือว่า OPN นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับคุณจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Omise ก่อนนะครับก็คือว่า omise.co นะครับ omise.co จากนั้นคุณก็เข้าไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสมัครสมาชิกกับทาง Omise ซึ่งเดี๋ยวเขาจะให้ user password มา คุณก็สามารถล็อกอินได้ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนล็อกอินนะครับผมขออนุญาตกลับมาที่หน้า EasyStore หลังบ้านนิดนึงเราจะต้องทำการเปิดนะครับเราเรียกว่าเปิดตัวช่องทางการชำระเงินโดยใช้ Omise รอไว้ก่อน เพื่อให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นนะครับ ก็กดไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นกดคำว่าการชำระเงิน แล้วก็กดคำว่าเพิ่มการชำระเงินนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Omise มันจะขึ้นให้เรากดใช่ไหมครับ จากนั้นก็ให้เราตั้งชื่อครับ จริงๆตั้งชื่อมาก็ได้ เช่นผมว่าตั้งชื่อว่าชำระผ่านบัตรเครดิต แล้วก็วงเล็บว่า Omise หรืออันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดชำระเงินก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้ที่ผมไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า public key กับ secret key ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาใส่กัน เราย้อนกลับไปที่ตัวเว็บไซต์ Omise นะครับ ให้เรา sign in หรือว่าเข้าสู่ระบบโดยใช้ user password ที่เราได้มาจากทาง Omise ซึ่งผมใส่ไปแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่คำว่า setting ครับ พอดีผมอยู่ใน test mode เนื่องจากอันนี้เป็นโหมดจำลองเฉยๆความจริงของลูกค้าเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า test mode แบบนี้นะครับ ก็ไปที่ setting นะครับ จากนั้นให้กด webhooks webhook เนี่ยตรงนี้เนี่ยครับที่ผมไฮไลท์เนี่ยหลัง https นะครับให้เราใส่ชื่อโดเมนของเว็บไซต์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราก๊อปมาใส่ตรงนี้เลย อย่างของผมก็ก๊อปมาใส่แล้ว otakucraft.easy.co อันนี้ก็แล้วแต่โดเมนลูกค้านะครับ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บกดอัปเดตนะครับ จากนั้นให้ไปที่ key ครับ อันนี้พอดีมันเป็น test mode เราต้องกดตัวนี้ ความจริงของลูกค้าจะไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะมี public key secret key จำได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ก๊อปมาเลยครับ public key ก็ copy แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ secret key นะครับก็ก๊อปมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดบันทึกครับ มันจะมีให้เราเลือกว่า sub payment ความหมายคือเราจะชำระผ่านอะไรบ้าง อันนี้คือเนื่องจากว่า Omise เขามีหลายบัตรถูกไหมครับเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้บัตรกรุงศรี First Choice นะครับ หรือจะเป็นบัวหลวงสมมติผมติ๊กว่าเป็นสยามคอมเมอร์เชียลเป็นรองรับการผ่อนสมมติว่าขอเป็นผ่อน6เดือนนะครับ installment อันนี้แล้วแต่ร้านตั้งค่ายเลย ผมตั้งเป็นกรุงศรีบัวหลวง KTB กรุงไทย SCB Easy นะครับอาจจะให้ผ่อนอีกแบงค์หนึ่งก็สมมติแบงค์กรุงเทพ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกหรือจะกดเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ มันก็จะมีข้างล่าง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตโดยใช้ Omise ครับ